พระเครื่องของขลังเจาะเบญจภาคีกับเซียนต้อยเมืองนนท์กันต่อครับมาคุณต้อยฮะ
ครับ
มาดูแล้วเนี่ยมามีทุกคนปรารถนาใฝ่ฝัน <laughs> สักครั้งหนึ่งในชีวิตอยากจะได้ครอบครองวัดระฆังบ้าง
ครับ
นะฮะ
ฮะ
ตอนนี้ขั้นต่ำเนี่ยต้องสักกี่ล้านฮะ
คือถ้าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนี่ยนะครับถ้าสภาพไม่ชำรุดคือไม่บิ่นไม่หัก
พอดูได้อันเนี้ย
เอาพอดูได้เนี่ย น่าจะต้องใช้เงินถึง 7-8 ล้าน
โอ้โห
ครับ
เหรอฮะ
ครับ
โอ้โหนี่คือมูลค่าความนิยมนะฮะ
ครับ คือพระสวยระดับกลางๆแต่ถ้ามาตรฐานที่ซื้อขายกันปัจจุบันเนี่ยที่ใครๆก็เช่าหากันก็ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็คือหลัก20 กว่าล้าน
นี่คือทั่วๆไปนะฮะเป็นที่รับรู้แล้วผ่านตาจริงด้วยเห็นจริงด้วยนะฮะ
standard เห็นจริงครับ
วัดระฆังคือเป็นองค์ประธานของเบญจภาคีใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
และเบญจภาคีที่เรียกกันเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่
คือคำว่าเบญจเนี่ยหมายถึง 5ภาคีคือการนำมารวมกัน
ยังไงฮะ ครับ 5 องค์
เบญจภาคีก็คือพระ5 องค์
อ๋อฮะ
ซึ่งเป็นพระที่ในสมัยโบราณเนี่ยถือว่าเป็นพระที่สุดยอด
ครับ
สูงสุดของแต่ละเมืองของแต่ละเนื้อ นำมารวมกัน เป็นพระแนวหน้าที่สุดและเป็นพระที่อยู่ในความฝันของนักสะสมพระแล้วก็มีทั้งพุทธศิลป์ และก็พุทธคุณ
ครบเครื่อง
ครบเครื่อง
ใครเป็นคนตั้งฮะใครเป็นคนตั้งมาตรฐานว่านี่คือเบญจภาคี
คือจริงๆพระชุดเบญจภาคีเนี่ยเป็นพระที่อยู่ในความนิยมมาตั้งแต่สมัยรุ่น 40-50 ปีที่แล้วแต่คนที่มาเริ่มบัญญัติ ว่าเบญจภาคีเนี่ยควรจะเป็นพระ5ชนิดเนี่ยก็คือ ท่านเตียมประวายหรือพันเอกผจญ
นี่คือเซียนรุ่นเก่าเลยนะฮะ
รุ่นเก่าฮะรุ่นอาจารย์เซียรุ่นอาจารย์นำ
ตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้วนะฮะ
ซึ่งท่านเป็นนักเขียนและเป็นนักค้นคว้า แล้วก็ เป็นคนที่ รู้จริง
นี่เอาจริงนะฮะศึกษาจริงให้ทะลุถึงแก่นเลย
เอาจริงเอาจริงศึกษาจริง ครับ
3 เดือน
3 เดือน
แล้วก็เลยเป็นที่มาของตำราซึ่งเป็นมาตรฐานในการสร้าง
ของ ครับ ครับ
เบญจภาคีขึ้นมาเดี๋ยวลองไล่นะ
เบญจภาคี5ชนิด
ครับวัดระฆังดูไปแล้วเมื่อสักครู่นี้
ก็มี 1สมเด็จวัดระฆังนะครับ
วัดระฆังดูอีกทีนะนี่องค์นี้นะฮะ วัดระฆังนี่พิมพ์พระประธาน
ที่พระประธาน
นี่องค์ยอดของยอดนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นพิมพ์ที่ถือว่า
คือทั้งหมด 5พิมพ์เนี่ยอันนี้เป็นสุดแล้ว
หายากแล้วก็สง่าผ่าเผยแล้วก็แพงที่สุด
แพงที่สุดนะนี่คือองค์ประธานของเบญจภาคีต่อมาคืออะไรฮะคุณต้อยฮะ
องค์ที่สองคือ <coughs> พระนางพญาเป็นพระสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา
ครับก็โอ้โห 300-400 ปี
คนที่สร้างเนี่ยคนที่สร้างคือ สมเด็จพระวิสุทธิกษัตรี
โอ้โห
เป็นผู้ที่สร้างขึ้นมา
เขาถึงเรียกนางพญานะฮะ
ถึงเรียกว่านางพญาผู้ที่สร้างแล้วก็พิมพ์ทรงท่านก็อ่อนแอนเหมือน
อ๋อครับ
ทรงชฎาทรงอะไรเหมือนเอกเด่นนางเอกละครสมัยโบราณ
อ๋อครับ แต่ดูก็ไม่มีรายละเอียดเพราะเป็นช่างโบราณจริงๆนะฮะ
สร้างด้วยเนื้อดิน กำเนิดที่ จังหวัดพิษณุโลก ที่เราเรียกกันว่าวัดนางพญาแต่จริงๆสมัยโบราณจริงๆเนี่ยเขาเรียกวัดราชบูรณะ
อ๋อครับ อ๋อนี่ฮะก็โอ้โหเก่าแก่ก็เป็น1 ใน 5เดี๋ยวลองไปเราเห็นภาพรวมกันนะคุณต้อยฮะต่อมานี่อะไรฮะ
อันนี้กำแพงซุ้มกอ
ซุ้มกอ
เนี่ยซุ้มกอที่เราเรียกว่าซุ้มกอซุ้มกอ
อันนี้อายุเก่าแก่สักกี่ร้อยปีฮะ
700 ปี
โอ้โห
600 กว่าปี
เกือบสุโขทัยนะฮะ
เป็นพระสร้างโดยสมเด็จพระมหาธรรมราชา นะฮะ
จากจังหวัดไหนฮะเนี่ยแหล่งกำเนิดฮะ
กำแพงเพชรกำแพงเพชร
กำแพงเพชรนะฮะ
ครับท่านในเบญจภาคีจริงๆนะพระซุ้มกอเป็นพระที่หายากที่สุด
แล้วฮะ
มีน้อยที่สุด
อ๋อเลยฮะประมาณคาดว่ามีสักกี่องค์ฮะที่เคยเห็นเจอเนี่ย
ครับ ผมว่าซุ้มกอพิมพ์ใหญ่เนี่ยมีไม่เกิน 200-300 องค์
เหรอฮะ
ครับ
กลายเป็นพระในเบญจภาคีที่หายากที่สุดยากวัดระฆังนะหาความหานะ
หายากสุด ยากกว่า ก็หายาก
อ๋อก็เป็นเบญจภาคีองค์หนึ่งแล้วนี่นะฮะ
ครับ อันนี้คือพระผงสุพรรณ <coughs> พระผงสุพรรณเนี่ยสร้างโดยสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง นะหรือพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง
ครับ
นะครับ ซึ่ง ประธานเป็นฝ่ายสงฆ์คือท่านปิยทัสสี เป็นพระที่ ระบุไว้
อ๋อมีบันทึกเลยฮะ
ตอนที่ บันทึกไว้เลยมีบันทึกไอ้ใบจานเงินจานทองบันทึกไว้เลยว่าพระผงสุพรรณเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อไว้ให้ใช้
อ๋อ
ให้บูชายังไงการจะนำไปใช้ในทางโชคลาภให้บูชาด้วยยังไงสวดมนต์ยังไง
แล้วฮะ
จะใช้ยังไงแล้วก็ ทางแคล้วคลาดจะให้บูชายังไงมีบอกไว้หมดในใบจานเงินจานทองที่ขุดพบที่วัดพระศรี
โอ้โห
วัด พระศรีรัตน
จังหวัดสุพรรณนี่นะครับ
จังหวัดสุพรรณบุรี
อ๋อฮะแล้วองค์ปิดท้ายของเบญจภาคีอันนี้ฮะ
องค์นี้เป็นพระที่เก่าแก่ที่สุดในชุดเบญจภาคี
ครับ
มีอายุสูงที่สุดก็คือพระรอด
อ๋อ
พระรอดในวัดมหาวัน
อ๋อครับ
นะครับ ซึ่ง จากการสันนิษฐานก็ว่าสมเด็จพระนางจามเทวี นะครับเป็นผู้ที่สร้าง
โหเป็นพันปีฮะ
1,300 ปี
โอ้โหครับเก่าที่สุดในชุดเบญจภาคี
เป็นพระที่มีอายุสูงที่สุดในชุดเบญจภาคี
แต่มูลค่านี่ไล่ๆกันไหมฮะ
คือพระพวกนี้คือมูลค่าเนี่ยมันอยู่ที่ความสวย
ครับ
แต่เราเรียกกันว่าเป็นพระที่แพงที่สุดในพระเครื่องทั้งหมด
บรรดาพระเครื่องทั้งหมดเนี่ยเบญจภาคีนี่สุดยอดที่สุดแล้วแต่ดูเห็นมีแต่เนื้อผงกับเนื้อดินไม่มีเนื้อชินเนื้ออะไรนะฮะเบญจภาคี
ครับครับ ครับ มีครับ เนื้อชินของเบญจภาคีเขาก็แยกไว้อีก5 อย่าง
อ๋อจัดแยกชุดเลย
ฮะก็จะแยกไว้ชุด
เนื้อดินเนื้อผงก็แยกชุดหนึ่ง
หนึ่งครับ
เนื้อชินก็ชุดหนึ่ง
ฮะครับ คือเบญจภาคี
เนื้อโลหะเนี่ยฮะ
คือเบญจภาคีชุดใหญ่เนี่ยก็คือที่เราพูดกันเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
5 ชนิด แล้วยังแยกเบญจภาคีเนื้อชิน เบญจภาคีปิดตา
อ๋อ ครับ
เบญจภาคีกลิ่ง
อ๋อ
เบญจภาคีเหรียญ
เอาองค์ห้าเป็นตัวประธาน
เอา5เป็นประธานแต่จัดที่ยอดเยี่ยมที่สุดฮะ
แล้วก็จัดชุดว่าแยกย่อย ตามเนื้อ คุณต้อยฮะดูจากเบญจภาคีเนี่ยไม่เห็นแล้วอยากได้บ้าง คุณผู้ชมดูอยู่เนี่ยอยากถามเซียนต้อยหน่อยว่าต้องมีเงินสักเท่าไหร่อย่างต่ำถึงจะได้ครอบครองเบญจภาคีเอาแบบพอดูได้นะไม่ต้องเอาสวยแชมป์มาเพราะสวยแชมป์ไม่มีเงินมันแพงเกิน
อย่างต่ำถ้าพูดถึงเช่าโดยตรง
ครับ
นะครับเช่าหาโดยตรงไม่ใช่ว่าเราไป ได้มาแบบมรดกตกทอดฟุกเรืออะไรต่ออะไรแต่ถ้าพูดว่า
เอาแบบราคามาตรฐานที่เขาซื้อขายกันในตลาด
แบบเราไม่มีชุดเบญจภาคีเลยเราใช้ราคามาตรฐานก็ต้องไม่ต่ำกว่า20 ล้าน
โอ้โหนี่เอาแบบสภาพพอสวยดูได้นะ
คือสภาพ เอาแค่ดูได้
ดู20 ล้าน
แต่ถ้าถือว่าเอาแบบแชมป์ๆเนี่ยสมเด็จองค์20 ล้านก็คงเช่าไม่ได้
โอ้ใช่ใช่ใช่ต้องใช้เงินเป็นร้อยล้านนะที่เอาไปแชมป์นะเผื่อๆจะไม่อยู่ด้วยร้อยล้านน่ะ
นะครับ โอ้แต่ ประมาณนั้นนะ
ใช่ไหม <laughs> อ่ะอย่างที่เซียนต้อยบอกไว้นอกเหนือจากเบญจภาคีชุดสุดยอดประเทศไทย
ครับ
ยังแยกย่อยเป็นเบญจภาคีชุดเนื้อชิน
เนื้อชิน
เหรียญอะไรอย่างนี้นะอย่างวันนี้นะฮะมีเนื้อชินมาเป็นตัวอย่างก่อนนี่
เหรียญ อย่าง
อย่างองค์นี้คืออะไรฮะ
องค์นี้เราเรียกกันว่าถ้าในวงการเรียกว่าจักรพรรดิแห่งพระเนื้อชิน
อืม
หรือพระร่วงหลังลางปืน
ครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในเบญจภาคีของเนื้อชินก็มีอายุประมาณ800 กว่าปี สร้างโด
อืมครับ
ย สมเด็จสุริยวรมันที่7
โหนู่นทางเขมรทางขอมเลยนะ
อันนี้เป็นขอมสร้าง
อันนี้กรุอยู่ที่ไหนฮะที่กรุแตกตอนแรกฮะ
คือ กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุโขทัย
โอ
หรือที่เราเรียกว่าวัดพระปรางวัดพระปรางชาวบ้านเรียกวัดพระปรางกัน
้ครับ อันนี้เป็น1 ใน 5 เบญจภาคีชุด
1 ใน 5 เบญจภาคี
พระเนื้อชิน
ชุดเนื้อชิน
และมีอะไรอีกฮะนอกจากองค์นี้ฮะถ้าเกิดครบชุดเนี่ยฮะ
ก็ มีอย่างองค์นี้เช่นชินราชใบเสมา
อ๋อฮะ
ที่เราชินราชใบเสมาเนี่ย สร้างพร้อมกับชินราชองค์ใหญ่ที่ในพระประธานในโบสถ์
ที่พิษณุโลกเลยฮะ
พิษณุโลกครับ
อ๋อเหรอฮะนี่องค์จำลองท่าน
อันนี้สร้าง อันนี้เป็นเนื้อชิน
อ๋อ
คือเป็นพระสมัยสุโขทัย
ครับ
นะครับ
อ๋อนี่ก็เป็นเบญจภาคีเนื้อชินและมีอะไรอีกฮะ
เบญจภาคีเนื้อชิน แล้วก็มีพระหูยาน
อันนี้ลพบุรี
ลพบุรีแล้วก็มีท่ากระดานอันนี้
นะครับ อ๋อนี่เนี่ย
นี่ท่ากระดานของจังหวัดกาญจนบุรี
นี่ท่ากระดาน นี่ก็เป็นสุดยอดเบญจภาคีเนื้อชินเลยนะฮะ
ครับ1 ใน
1 ใน 5นะฮะ
5 และองค์สุดท้ายก็คือพระมเหสวน
เหมสวนนี่จังหวัดไหนฮะ
สุพรรณบุรีครับ
สุพรรณบุรี โอ้นี่คือเนื้อชินนะฮะ
เนื้อชิน
แล้วนี่เห็นเนี่ยเซียนต้อยก็ยังมีนอกจากเนื้อชินนะนี่อะไรฮะ
อันนี้คือพระกริ่งใหญ่ พระกริ่งใหญ่ซึ่งเป็นพระกริ่งนอกเป็นกริ่งจีนใหญ่ซึ่งสร้าง ในประเทศจีน
แล้วฮะ
ซึ่งมีอายุสูงที่สุดก็คือ1,000 กว่าปี
นี่องค์นี้ฮะ
ครับ
โอ้โหพันกว่าปีนะฮะ
ซึ่งสร้างในสมัยราชวงศ์ถัง
เอ้นี่ผมดูพิมพ์ทรงนี่คล้ายพระกิ่งที่ตามวัดต่างๆทำกันเยอะมากอ่ะ
กิ่งใหญ่นี่คือต้นแบบ
อ๋อนี่คือต้นแบบเลยฮะโอ้โห
คือต้นแบบพระกริ่งที่ทำในประเทศไทยทั้งหมด ใช่
นี่คือองค์ครูต้นแบบเลยแล้วพุทธคุณเนี่ยความเชื่อว่าท่านมีพุทธคุณทางด้านไหนฮะ
องค์ครู คือ ตามตำนานนะ
ครับ
ของคนจีนที่เขาล่ำลือก็บอกพระกิ่งใหญ่ที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสามารถตัดลุงขาด อาราธนาตัดลุงขาด
ตัดลุงบนท้องฟ้าเนี่ยนะฮะโอ้โหนี่
ครับ ว่ากันนั่นนะ
ว่าแล้วคุณต้อยเคยตัดบ้างไหมฮะ
อันนั้นเป็นความเชื่อถือ ไม่เคยฮะไม่เคย
ไม่เคยนะ วันนี้เวลาคงไม่มากพอวันหลังต้องเชิญคุณต้อยมาคุยเป็นระยะระยะ
ครับ ครับ
นะแล้วยังนอกจากพระกิ่งใหญ่นะฮะนี่อะไรฮะเนี่ย
โอ้อันนี้สุดยอดเลยเป็นพระทวารวดีเนื้อทองคำ
โอ้โหนี่
อายุพันกว่าปีอันนี้ขุดพบได้ที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์
โอ้โห นี่เขาดูกันดูศิลปะพิมพ์ทรงมันจะบอกยุคเลยนะฮะ
ดูทุกอย่างดูทั้งศิลปะดูทั้งเนื้อหานะครับ
ครับ
การศึกษาพวกนี้มันละเอียดอ่อน
โอ้โหต้องใช้เวลานะฮะแล้วลองระยงนะฮะนี่ฮะองค์ปิดท้ายวันนี้
ครับต้องใช้ละเอียด อันนี้ก็เช่นกันอันนี้เป็นพระทวารวดีนั่ง
อ๋อเมื่อกี้ยืนนะฮะ
อันนี้ยืนนั่ง
อ๋อครับ
ของอำเภอศรีเทพเพชรบูรณ์เหมือนกัน
อ๋อนี่ก็เป็นพันปี
เป็นพันปีครับ
นี่นะคุณผู้ชมฮะวันนี้เนี่ยพระเครื่องของขลังเนชั่นระวังภัยก็นำส่วนหนึ่งที่เซียนใหญ่อย่างคุณต้อยเมืองนนท์เนี่ยนำมาให้ชมเป็นวิทยาทาน
ครับ
ปิดท้ายวันนี้เนี่ยก็อยากจะให้เซียนต้อยเนี่ยได้ฝากอะไรถึงนักสะสม จะเป็นนักสะสม มือเก่าแล้วก็โดยเฉพาะมือใหม่ๆที่เข้ามาซึ่งเยอะมากนะฮะ
ครับ
ตอนนี้วงการพระเครื่องเนี่ยคึกคักเพราะมีเซียนรุ่นใหม่ๆเข้ามาคนออฟฟิศคนวงการต่างๆเห็นบอกว่าโอ้โหมากันสนใจกันเยอะมาก
ครับ
มีอะไรฝากหน่อยฮะ
ก็ ถ้าเผื่อท่านที่สนใจอยากจะศึกษาเรื่องพระจริงๆแล้วนะครับถ้าอยากจะให้รู้จริงเนี่ยก็ควรจะหา พี่เลี้ยง นะครับ
ครับ
คือคนที่ไว้ใจได้ที่เรารู้ว่าเขารู้จริงเป็นคนที่ชี้แนะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ ไอ้เรื่องพระปลอมพระอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คงจะ หายไปมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้ คนที่นิยมสะสมพระเนี่ยมี มโนธรรมสูงขึ้นเยอะนะครับก็ จะบอกความจริงกับท่านเพราะฉะนั้นการศึกษาพระเนี่ย เราควรจะไปศึกษากับที่ตรงๆเลยอย่างเช่นสนามพระนะครับ
ครับ
หรือว่ากับคนที่เราไว้ใจได้นะครับ ที่เขาจะชี้แนะให้เรานะครับผมคิดว่าอันนี้สำคัญที่สุด เชิญนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้พระ คนศึกษาเยอะ
ใช่ฮะแล้วใครอยากจะมาเจอต้อยเมืองนนท์ตัวเป็นตัวจริงเสียงจริงไปเจอได้ที่ไหนให้เผื่อมีพระมาดูหรือจะไปขอคำแนะนำเนี่ย
ก็เชิญที่ห้างพันทิพย์พลาซ่าสาขางามวงวาน ชั้น 3
อันนี้ถือว่าเป็นตลาดพระที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยยุคนี้ไหมฮะ
ใหญ่ที่สุดครับ ใหญ่ที่สุดครับเพราะว่าที่นั่นผมเช่าทั้งแอเรียนะฮะ
ทั้งชั้นเลยนะฮะ
ทั้งชั้นเลยฮะ ร่วมกับคุณพยัพคำพันธ์ที่เป็นนายกแล้วก็แบ่งให้น้องๆเนี่ย
อ๋อ
ที่ขึ้นมาเนี่ยเช่าเป็นร้านเป็นตู้เป็นอะไรก็ถือว่า มีร้านรวงมากที่สุดในประเทศไทยมีตู้มากที่สุดในประเทศไทยและก็ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
เป็นทั้งตลาด
ครับ
วางของ
ครับ
ตลาดวิชา
ครับ
และก็ตลาดนัดรวมเซียนระดับชั้นนำของประเทศไทยในยุคสมัยปัจจุบันนี้
ครับครับมีครับ ถ้ามีอะไรก็เชิญที่นั่นนะครับ
ครับ
มีเซียนที่มีความรู้ความสามารถมากมายแล้วก็จะให้ความจริงกับท่านซึ่งที่นั่นเราเน้นนะฮะ ถ้าใครเช่าของที่นั่นมีปัญหามาบอกต้อยเมืองนนท์แก้ให้
โหเราการันตีขนาดนี้เลยฮะ
<laughs> ครับครับ
ไปเช่าเกิดมีปัญหาเก๊ หรือแหมมันดูแล้วไม่ดี
บอก มาแล้วกันเช่าบนนั้นเช่ากับใคร
ผลเราต้องการสร้างมาตรฐานเลยนะฮะ
ครับผม
ให้คนที่ไม่กล้าเข้ามามีหลายคนอยากเข้ามากลัวนะฮะกลัวโดนหลอกบ้างกลัวโดนทุบด่วนไม่ต้องห่วงฮะ
ครับ เข้ามาได้ครับ ครับ ครับ
เซียนต้อยเมืองนนท์จัดการให้เลยนะฮะก็นี่นะฮะก็เป็นการยกระดับคุณภาพมาตรฐาน
<laughs> ครับ ครับ
การสะสมพระเครื่องของ วงการพระเครื่องเมืองไทยด้วย
ลงนะเพราะว่าทุกวันนี้เจริญเติบโตขึ้นเรื่อย
ใช่ครับเพราะมันก็เป็นทั้งความสุขด้วยเป็นความสนุกเจอพบปะพรรคพวกเพื่อนฝูงผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ ครับ แล้วเป็นมรดกของชาติ
และเป็นทรัพย์ นี่โอ้นี่ฮะมรดกของผืนแผ่นดินไทย
ครับ
พระเครื่องของขลังครับวันนี้ขอขอบพระคุณเซียนต้อยเมืองนนท์ครับขอบคุณมากครับคุณต้อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และสัปดาห์หน้าเสาร์บ่าย 3เนชั่น rawangpaiมาพบกันใหม่กับพระเครื่องของขลังวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ